สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมมีคันตีเหยื่อปลอมมาแนะนำพี่ๆอีกแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆนะครับหลายๆท่านน่าจะรู้จักคันรุ่นนี้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่ามีพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็เหล่า tester นะครับใช้คันรุ่นนี้อยู่นะครับ พี่ๆก็จะได้เห็นนะครับตาม YouTube Facebook นะครับที่เขาได้นะครับทำให้เห็นนะครับในการเยื่อปลานะครับ ให้เห็นถึง action ของคันนะครับในแต่ละรุ่นในแต่ละ weight นะครับวันนี้นะครับสินค้าเข้าใหม่ ก็ถือโอกาสตรงนี้นะครับ เอาคันเจ้าตัวนี้นะครับ มาแนะนำให้กับพี่ๆนักตกปลาตีเหยื่อปลอม ทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ ที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าคันรุ่นนี้นะครับก็มีวางขายที่ร้านตี๋น้อยนะครับ คันตัวนี้นะครับเป็นนะครับรุ่นนะครับ PRINCE DEREK นะครับตัวนี้ PRINCE DEREK นะครับรอบนี้เอามาโชว์ให้กับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็น spinning ล้วนๆก่อนนะครับเพราะ bait casting เนี่ยขายหมดทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่ 62 นะครับ 87 10 20 นะครับขายหมดไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น spinning มีด้วยกันทั้งหมด 4 weight นะครับ spinning เนี่ยนะครับคัน PRINCE DEREK เนี่ยนะครับมีตั้งแต่นะครับ3-8 4-10 62 แล้วก็ 87 นะครับคัน PRINCE DEREK คันกาไฟเอ็กคอทั้งคันนะครับดามกอกรีซีฟูจิพุดเดิลนะครับคันเหนียวเหนียว action ดีนะครับเป็น fast action ก็ว่าได้นะครับคันเนี่ยนะครับช่วงปลายเนี่ยจะเด้งๆนะครับช่วยให้ส่งเหยื่อได้ดีนะครับ ดีดเหยื่อได้ดีนะครับแล้วก็เรื่องของ sense นะครับเวลาที่ปลาดึงหรือปลากัดเนี่ยนะครับ มันจะทำให้นะครับรับรู้นะครับการสัมผัสนะครับจากตัวเหยื่อนะครับ ส่งมาถึงคันเนี่ยส่งถึงปลายคันมาถึงนะครับถึงด้ามที่เราใช้เนี่ยนะครับ ได้ทันเลยนะครับ ทันวัดปลาเลยนะครับทำให้คันตัวนี้นะครับเป็นที่นิยมชื่นชอบนะครับ3-8เนี่ยนะครับจะขายดีหน่อยนะครับเอาไว้ตีนะครับปลากระพงก็ได้ปลากระสูบก็ได้นะครับ ยกกระดี่ micro jig นะครับยกกาแลน3-8เนี่ยจะขายดีหน่อยนะครับ4-10เนี่ยก็ขยับขึ้นมาเป็นเหยื่อหนักๆเป็นริวกิเป็นดีคอนแทคนะครับดีอินไซด์นะครับหรือว่าเป็นลาพาร่านะครับก็แล้วแต่พี่ๆนะครับ62เนี่ยก็ขยับ weight ขึ้นมาครับ62 87 ก็เป็นงานหนักๆขึ้นมาหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเดินหนอนตีกบยางนะครับก็แล้วแต่พี่ๆที่ชื่นชอบนะครับวันนี้นะครับ เอามาแนะนำให้กับพี่ๆนักตกปลาทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะครับที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเอ๊ะมันมีคันตัวนี้ด้วยหรอนะครับคัน PRINCE DEREK นะครับรอบนี้โชว์แต่ spinning ก่อนนะครับเดี๋ยวให้เห็นนะครับถึงรายละเอียดของคันนะครับ นี่นะครับเป็นด้ามก๊อกสวยๆเลยนี่นะครับจะเป็น ลายแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ คันเนี่ยเป็นคัน X-Cross ทั้งคันตั้งแต่ช่วงโคนเลยนะครับ ราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะครับตัวนี้ ราคาไม่แพงนะครับ PRINCE DEREK นะครับ พี่ๆน่าจะดูนะครับตามช่อง YouTube นะครับตามที่พรีเซนเตอร์เขาใช้นะครับตัวนี้นะครับ น่าจะรู้จักได้เป็นอย่างดีงานดีครับ นะครับการขึ้นรูปของคันรายละเอียดของคันเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดเลยครับ PRINCE DEREK Resist ฟูจินะครับ นี่ครับรายละเอียดของคันนะครับดูครับคันสวยๆ X คอตั้งแต่ช่วงนะครับท่อนล่างเลย PRINCE DEREK นี่นะครับ สวยๆนะครับ Resist ฟูจินะครับตัวนี้ Resist ฟูจินะครับ นี่นะครับงานสวยมากๆนะครับ งานสวยมากๆ X คอทั้งคันนะครับ นี่ดีเลกนะครับ นี่นะครับดีเลก ดูไกด์สวยๆครับ นี่นะครับไกด์สวยๆเลย นี่นะครับไกด์สวยๆเลยนะครับ ไกด์ขาเดี่ยวนะครับ นี่นะครับ ได้ดิ้นสีเลือดหมูนะครับได้ดิ้นสีเลือดหมูนะครับ นี่นะครับ งานเนี่ยนะครับ การทำ นะครับของคันดิเรกเนี่ยต้องบอกว่าละเอียดมากๆนะครับต้องบอกว่าละเอียดมากๆนะครับ พี่ๆนะครับที่ชื่นชอบนะครับกับตัวปริ้นดิเรกนะครับกับงานตัวนี้นะครับ นี่นะครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้มีแต่ spin นะครับ bait casting เนี่ยน่าจะเข้าเร็วๆนี้นะครับ ถ้าเป็น weight นะครับถ้าเป็น weight ที่38 4-10เนี่ยนะครับความยาวจะอยู่ที่6ฟุต7นะครับถ้าเป็น62 87เนี่ยจะยาวที่6ฟุต9นะครับยาว6ฟุต9จะยาว2ขนาดนะครับ3-8นะครับจะยาว6ฟุต7นะครับ4-10เนี่ยจะยาว6ฟุต7นะครับแล้วก็เป็น62กับ87เนี่ยจะยาว6ฟุต9นะครับทำระยะได้ดีนะครับตีปลาได้ไกลนะครับพี่ๆก็เลือกใช้นะครับตามความชอบนะครับแล้วก็นะครับเลือกใช้ตามหน้างานนะครับที่พี่ๆชอบนะครับ87เนี่ยนะครับตีเหยื่อเนี่ยนะครับก็ดีนะครับ14กรัมสวยๆเลยนะครับตีปลาเขื่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะตีปลาอ่างก็ได้นะครับงานช่อนกระสูบชะโดนะครับเซนดีลิฟดีนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมให้ น้อง ลองทำ action ให้ดูในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวลองทำ action ให้ดูในเบื้องต้นนะครับสำหรับเจ้าคัน PRINCE DEREK นะครับทั้ง4 weight นี้นะครับ ตัวนี้นะครับ2คันนี้นะครับจะเป็น weight 3-8 แล้วก็4-10นะครับ6ฟุต7นะครับนี่เดี๋ยวดู action คันนะครับ3-8 ก็จะอ่อนหน่อยตัวนี้4-10นะครับเนี่ยจะดูตึงๆหน่อยนะครับ action นะครับตัวนี้จะตึงๆแล้วก็ตัวปลายคันนะครับ3-8เนี่ยนะครับจะเล็กหน่อยนะครับถ้าให้ดูนะครับรายละเอียดของคันนะครับ3-8จะเล็กหน่อยนะครับ4-10ก็จะตึงๆหน่อยนะครับ เล่นงานก็นะครับน็อกปลาได้เร็วหน่อยนึงนะครับแต่ถ้าเอาอารมณ์นะครับแล้วก็เรื่องของนะครับใช้เหยื่อเบาๆเนี่ยนะครับ3-8ตอบโจทย์มากๆนะครับอันนี้ action ของคันนะครับจะโค้งนะครับ3-8จะโค้งหน่อยนะครับ4-10จะตึงๆนิดๆนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัว62นะครับแล้วก็87ดูบ้างนะครับ62แล้วก็87นะครับความยาวที่6ฟุต9นะครับ เดี๋ยวนะ87นะอันนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับจะเป็น62ตัวนี้จะเป็น87นะครับ เรื่องของคันนะครับ87นะครับ ความหนาของคันนะครับความใหญ่ของคันก็จะมีมากหน่อยนะครับเพราะว่า weight ค่อนข้างจะตึงๆนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับนี่62นะครับ อันนี้87 87ก็จะตึงๆนะครับดู action ของคันความโค้งของคันนะครับอันนี้ผมยกให้ตึงๆเลยนะครับนี่นะครับ62นะครับ action สวยๆนะครับ ถ้าชื่นชอบกับงานเดินหนอนนะครับเดินหนอนตีกระดีตี micro jig นะครับตัวนี้ก็ยังตีได้นะครับเดินหนอนเนี่ยนะครับใช้เหยื่อไม่หนักมากนะครับสัก5กรัมนะครับตัวนี้5กรัมนะครับ7กรัมเนี่ยนะครับตีเหยื่อเนี่ย ลิบๆเลยนะครับเด้งดีนะครับ ก็ทำ action ให้ดูนะครับเรื่องของ คันเบ็ด Prince Direct ทั้ง4รุ่นนะครับพี่ๆนะครับที่สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับสำหรับคันเจ้า Prince Direct นะครับรอบนี้ที่ทำให้ดูนะครับเป็น spinning ก่อนนะครับส่วน bait casting เนี่ยเดี๋ยวจะทยอยเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะทำวิดีโอแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากไว้นะครับพี่ๆครับสนใจกับคัน Prince Direct นะครับคันกาไฟ resist ฟูจิดามก๊อกพุดเดิ้ลนะครับคัน X Cross ทั้งคันเหนียว Power Lift ดี sense ดีนะครับเลือกใช้ตามความชอบของหน้างานนะครับมีให้เลือกหลาย weight หลายขนาดนะครับพี่ๆครับสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับ ฝากพี่ๆไว้นะครับสนใจกับสินค้ารุ่นอื่นๆนะครับทางร้านก็มีสินค้านะครับให้พี่ๆได้เลือกชมนะครับผ่านทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีทั้งรอกทั้งคันอุปกรณ์ปลายสาย นะครับ accessory นะครับอุปกรณ์แต่งรอกดูแลรักษารอกก็มีนะครับพี่ๆก็เลือกชมนะครับในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับพิมพ์ Google นะครับเข้าไปใน Google นะครับพิมพ์ตี๋น้อยตกปลานะครับก็จะเจอทั้งเว็บไซต์ Facebook นะครับเพจของร้านนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าในเว็บไซต์ได้นะครับแล้วก็แคปหน้าจอนะครับเข้ามาสอบถามได้นะครับถึงสินค้าบางครั้งต้องขออภัยพี่ๆนะครับอัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างสินค้าค่อนข้างจะเยอะนะครับแคปเข้ามาสอบถามได้ทางช่องทางของทางร้านนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Line แอดนะครับแล้วก็แฟนเพจของร้านนะครับทางร้านก็มีน้องๆนะครับคอยตอบนะครับคำถามให้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สินค้าตัวไหนที่มีเนี่ยก็จะรีบแจ้งยอดนะครับ แล้วก็แพ็คจัดส่งให้ทันใช้อย่างรวดเร็วนะครับกับพี่ๆออนไลน์นะครับพี่ๆครับก็ฝากพี่ๆไว้นะครับสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับกับสินค้าอุปกรณ์ตกปลาขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ